ครบยัง
เฮ้ยรู้ป่ะเนี่ย
เดียว อีกมือนึงกวาด
ไม่ว่า
เหมือนเป็นงานหนักเลยอะ
อย่ามาจอดตรงนี้ ฮะ ข้อความไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวละมี่เขาให้ถ่ายแม่เขา
เหนื่อยมาก
อ้าว มีช็อตนี้แหละ
เออนั่นไงเห็นนะ ดูเลย
ใส่อะไรจ๊ะ
เอา
ลูกชิ้นอย่างเดียวอ่ะ
ปังน้ำแดง ใส่นมเยอะ
โอ้โห กินไม่กลัวไอ้นี่เลยใช่ป่ะ
กินนมใครนมมันก่อนนะ
มีออเดอร์แรกมาแล้ววันนี้
นมเยอะ
ออเดอร์แรกออเดอร์ออเดอร์แรก
เทศท้อ
ใส่อะไรมั่งนี่จู
มะเขือเทศ เทศท้อ
ลูกชิ้นขนมปัง
แต่ก็ลืมก็ไม่ให้
ลูกชิ้นขนมปัง
หรอดูเลยสองบาทยังร่วงเก็บไม่ได้
ๆสองบาทก็เก็บ
ไม่ใช่ตังค์นะของบาท
อ๋ออย่างนี้มันตากแดดก็เรียบร้อยหมด
ไหน
ไม่ตากแดด
มัน
มาเนี่ยให้
ไม่มีที่ตั้ง
เนี่ยเวลานั้นมันเนี่ยระเบิดโกวิก้าระเบิดก็
เอาที่ถุงอะไรอ่ะ
จ่ายถ่ายให้ลูกเขาดู
เขาบอกว่า เอ่อ
ถ่ายตอนแม่เขาอยู่ที่ร้านให้เขาดูด้วย
ร้านนะบอก
ตอนสวยๆไม่ถ่ายต้องมาถ่ายตอนมีเหงื่อเนี่ย
บ้าน
ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทาปากบอก
ไม่ได้ เราต้องใช้อย่างนี้แหละ
น้ำแดงอ่ะจู
ล้างน้ำแข็งไหม ฮะ
นมเปล่า
ใส่นมเยอะ
เออแก้วดีว่ะ หมดแรงแล้วเนี่ย
อืม
ห้าหกรอบแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ทั้งเกลือทั้งฆ่าเชื้อทั้งข้างนอก
ท้องเสียใช่ไหม
ท้องเสียเหรอ
ตั้งแต่สี่ทุ่ม
กินอะไรมา
เออ
มันบอกไม่ถูก อากาศมันร้อนอย่างเงี้ย
ท้องเสียบางทีมันเป็นอย่างนี้แหละ อ่าออเดอร์แรกได้แล้ว
ฝากเขาซื้ออะไรวะ
อันนี้เยี่ยม
ผักอะไร
เอาไปส่ง
โอ้โหเนี่ยป้าต้องเอาไปส่งเนี่ยดูเดี๋ยวมันไม่ขยับ ใช้ป้าอีกแล้ว
ลูกชิ้นตัวแดง
เออ
ไม่มี ถั่วแดงไม่มีสิ
นี่ลุงฟีน วันนี้ลุงฟีนพามะ
ลูกชีสเฉาก๊วย
ไอ้พาโตจุบ้าไปร้านอ้าวยายน้อยมา หลานคิดถึง
ให้ลูกใคร
ยายน้อยมาหลานคิดถึง
คุยกับใครป้า
คุยคนเดียว
หลานในละมี่
โพสไปโพสไป
โอ้ยไข่เน่าเลยเดลมี่ไข่เน่าเลยอ่ะ
ไหนอะ
มึงไม่อยู่ใครนะ
ทำไงอ่ะ
อยู่ปัตตานี
ปัตตานี
ไปไกลว่ะ
แล้วพ่อไปส่งนะยังไม่มาเลยบอกว่าเดี๋ยวมันก็ตามพ่อมันไปอยู่นานด้วย
ยายน้อยกลับจากตลาดเพิ่งจะกลับ
ไข่แผงนึงนะตั้งแต่เดลมี่ไปอ่ะเน่า
เขาเป็นไหนอ่ะตัวมันไม่มี
บายบายถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวโพสต์ลงให้มันดูเขาให้ถ่ายคลิปบรรยากาศที่ร้านให้เขา
เดี๋ยวลืมไปนี่มีข้าวโพดประจู
ดูกระเพาะนี้ว่ะเร็วเลย
เอาถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนมึงเลือกที่สวยหน่อย
ป้าน้อยไป
โอ้โหนี่ฉันเลือกอย่างสวยเชื่อดิ
เออเออเลือก
เนี่ยดูป้าน้อยป้าน้อยอยู่
หาไม่ได้เลยเห็นป่ะ
ปลาเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ปลาแห้งอ่ะปลาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
ตรงพริกไปสองรอบแล้วปลาแห้งยังไม่มาเลย
ว่า เดี๋ยวคืนนี้ตอบคอมเมนต์กันเอง
ก็ต้องลอง เมื่อปีปีไหนวะมะที่ไปเข้าค่ายอ่ะร้องที่ตรงนี้เองพี่สาวยีเล็กอะบอกว่า ให้รอเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพ่อมันต้องไปรับ วันนี้มันโตกันมาเยอะแล้วมันคงจะไม่
เด็กไม่เคยไปไหนไม่เคย
เนี่ยโอ้ยเช้ามามามันมันแม่มันมีออเดอร์เลย
มันมันอยู่ที่การอบรมเราด้วย เราไม่ค่อยปล่อยให้มันไปไหน เราไม่ค่อยปล่อยให้มันไปอยู่กับพวกกับฝูงวันวันๆอยู่ขุกอยู่กับแม่
เนี่ยดูบรรยากาศเลย
มันก็แหกปากแล้วแต่ตายัง
สวัสดีค่ะข้าวโพด
อันนี้หักกันหักหักกันค่าข้าวโพดสินค้าแลกสินค้า
ใครทำใครใช้
เออขายกันแบบบ้านๆโอ้ยเห็นว่าแม่มันออกมามีออเดอร์เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าไปนอนละเดี๋ยวบ่ายสี่มันก็ออก เดี๋ยวป้าอะไรก็ใสแทน
ไม่กินเลยเสียใจ
อะไรนะ ถ้ามันไม่รู้จัก
อ้าวเขาสั่งเขาสั่ง
ไม่มีมีลูกชิ้นอย่างเดียว
แต่ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นเนี่ย
อ่าอ้าวลุงฟีนสั่งอีกแล้วโอ้ยออเดอร์หลายถ้วยวันนี้
เออฮะ
แหมทำเป็นใจน้อยเดี๋ยวไม่กินเลยก็บอก
อะไรนะอ่าเป็นอย่างเงี้ยแหละเวลาผมแบบจะไม่ค่อยมีแล้วอ่ะอ่ะป้าคนเอาตังค์มาส่งแล้ว
อ่ามาแล้วลูกค้ามาอีกคนแล้วโหดูได้แม่ ขายดีเลยวันนี้เห็นนะใสโชว์ลูกชายเลยอ่ะ วันนี้
คนกินกากเลยบอกว่า
กากเหลือ
ก่อนได้ไหมปลากาก
เย็นน้อยฝากถามว่าปลาเมื่อไหร่จะได้
ไม่อะไรสามโลร้อยแล้วล่ะไอ้ห่า
เฮ้ยอย่ามาบ่อยเว้ยสามโลร้อย
อะไร
ร้อยก็หมด
เออร้อยก็หมดเลย
ว่าไง
ว่าไงจ๊ะ
อ้าวสั่งเอากี่ถ้วย
ของไปขายถุงก็ไม่ให้ไปหรอก
อ้าวลืมว่ะให้เขาถือไป
เออก็ออกไปเอง
นี่เอามันหัวใหญ่
ยังเหลืองไม่มีแม่เธอ
ก็ไปสั่งอย่างเหลืองก็นี่สั่งอย่างขาว
เออ ใช่ใช่ใช่
ด้วยเหลืองด้วย
อ้าวไม่ได้ยินอ่ะ
เออ
ได้ยินแต่มันก็ลืมอ่ะ
เออ
ข้ามันข้าเผือก
ๆเอาไปเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ดูบรรยากาศที่ร้านเนลมี่ได้หายคิดถึง
เอา
เดี๋ยวป้าจะถ่ายไปให้ดูบ่อย
ข้างบนเนี่ยห้าสิบสั่งขาวด้วยเหรอเหลืองด้วยเหรอ
ต่างปนกันเหมือนที่เอามาให้วันนั้นอ่ะ
ๆอ่าแม่ bye bye ยัง bye bye ยังจะกบพิ้วละ bye bye ก่อน bye bye หน่อย
ต้องไปบ่าย
นะ